สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาสร้างงานกันแบบ ง่ายๆก่อนเลยด้วยการกำหนดขนาดเอง ในการใช้งาน Canva หรืองานดีไซน์สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือขนาด เราจะต้องทราบขนาดที่จะนำไปใช้ว่าเราจะนำไปใช้อะไรนะคะ ด้วยมีขนาดเท่าไหร่ เราก็มาที่หน้าแรกของ Canva แล้วก็คลิกที่กำหนดขนาดเองคลิกตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือจะคลิกที่ตรงนี้ก็ได้ เราคลิกตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ใส่ไปสมมุติ 500 คูณความยาว 500 หน่วยนะคะ จะเป็นพิกเซล เป็นนิ้ว เป็นมิลลิเมตร หรือเซนติเมตร ถ้าเราถนัดพิกเซล เราก็เลือกที่พิกเซลนะคะ แล้วก็คลิกที่สร้างดีไซน์ใหม่ เมื่อเราสร้างงานดีไซน์ใหม่นะคะ จะเห็นหน้าตาของงานเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเครื่องมือต่างๆมาให้ทางซ้ายมือเนี่ยเยอะแยะเลย เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกัน แต่ก่อนที่จะทำความรู้จักเมื่อเราสร้างงานใหม่มาเสร็จแล้ว เราจะต้องทำการตั้งชื่อให้ก่อน โดยคลิกตรงแถบข้างบนตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ชื่อลงไปเลย สมมุติเราให้ชื่อว่า Design 1 เราก็กดพื้นที่ว่างๆ หรือกด Enter ก็ได้ ทีนี้หน้าตาของงานที่เราดีไซน์เนี่ย มันก็จะเป็นเล็กและใหญ่ เราสามารถที่จะคลิกตรงนี้นะคะ ซูมเข้าซูมออกได้ หรือกดที่แป้นคีย์บอร์ด Ctrl บวก ก็คือ zoom in Ctrl ลบนะคะ zoom out ก็ใช้งานได้เหมือนกัน หรือจะมาคลิกตรงนี้ก็ได้ ทีนี้มาดูเครื่องมือใกล้ๆ ก็คือแบบมุมมองแบบเลื่อน ตัวนี้จะเห็นชัดเจนก็ต่อเมื่อเรามีหน้าเพจ ก็คือตรงนี้หน้าเพจในการทำงาน หน้า 1 เรากดเพิ่มหน้าก็จะเป็นหน้า 2 ตรงนี้ก็คือเป็นมุมมองแบบเลื่อน ในกรณีที่เราต้องการเลื่อนลงมาทีละหน้า แต่ถ้าเราต้องการที่จะเป็นมุมมองแบบย่อ ก็คือเราจะเห็นหน้าเดียวที่อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีหน้าย่อยๆเรียงต่อตรงนี้ ไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็คือดูเป็นแบบกริด หน้า 1 หน้า 2 กดอีกทีนึงก็จะกลับมาที่หน้าเดิม ตรงนี้คือต้องการที่จะดูงานแบบเต็มจอ กดปุ่ม Escape ออกไป เพื่อย้อนกลับมาที่หน้าเดิม เมนูข้อมูลตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ทีนี้ เรามาดูเครื่องมือทางขวามือก่อนว่ามีเครื่องมือนอกจากชื่อ ตรงนี้คือโปรไฟล์ ตรงนี้ก็คือการเชิญบุคคลที่มีสิทธิ์เข้าถึงงานนี้นะคะ แล้วก็ข้อมูลเชิงลึก ว่าตรงนี้มีใครเข้ามาดูอะไรบ้าง ตรงนี้ก็จะไม่ค่อยเกี่ยวกับงานดีไซน์มาก จะเกี่ยวอีกนิดนึงก็คือการแชร์ คลิกที่ปุ่มแชร์ เราสามารถแชร์ผลงานคัดลอกลิงก์ตรงนี้ไปให้เพื่อนได้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจที่เราจะต้องใช้ก็คือการดาวน์โหลด เราสามารถดาวน์โหลดงานเนี่ยได้เลย ตรงนี้เดี๋ยวมาอธิบายตอนสุดท้ายอีกทีหนึ่งหลังจากเราทำงานเสร็จนะคะ เรามาดูเครื่องมือกันบ้าง เครื่องมือข้างบนสุดเลย เริ่มตั้งแต่ 3 ขีดตรงนี้ก็คือเปิดเมนูคลิกปุ๊บ เขาก็จะเปิดเมนูตรงนี้มาให้เหมือนกับหน้าแรกนะคะ คลิกปิดตรงนี้ก็จะกลับมาตรงนี้เหมือนเดิม ตัวต่อมาเมนูไฟล์ ก็จะมีเกี่ยวกับการจัดการไฟล์ ตรงนี้คือชื่อไฟล์ ตรงนี้จะมาแก้ไขตรงนี้ก็ได้ ขนาดเท่าไหร่ ออกแบบโดยใคร สร้างดีไซน์ใหม่ อัปโหลดไฟล์ คือการอัปโหลดไฟล์งานเข้าไปใน Canva แล้วก็การตั้งค่าของหน้างานตัวนี้นะคะ อยากให้ตั้งค่าอะไรบ้าง การเข้าถึงใครบ้าง บันทึกการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด การย้าย การทำสำเนา การดาวน์โหลดนะคะ การย้ายไปถังขยะ ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการจัดการไฟล์นี้ทั้งหมดเลย ก็จะอยู่ที่เมนูไฟล์ เมนูต่อมา ตรงนี้เป็นรูปมงกุฎก็จะต้องใช้กับแพ็กเกจ Pro เท่านั้น ก็คือการปรับขนาด เมื่อเราคลิกเสร็จปุ๊บ ขนาดตรงนี้เป็น 500 คูณ 500 เราสามารถที่จะมาเลือกขนาดตรงนี้เพื่อปรับเปลี่ยนได้ด้วย เมื่อกี้เราเลือกแบบ 500 คูณ 500 สมมุติถ้าเราเลือกเป็นแบบ 940 คูณ 788 ก็คือโพสต์แบบ Facebook เราคลิกตรงนี้ปุ๊บ เราสามารถคัดลอกและปรับขนาดได้เลย ตรงนี้อาจจะเห็นไม่ชัดเจน เพราะว่ายังไม่ได้มีการดีไซน์ใดๆเข้าไป เราเลือกตรงนี้แล้วเราก็เลือกปรับขนาดดีไซน์นี้ ปรับขนาดดีไซน์นี้เลย ขนาดก็จะเปลี่ยนไปนะคะ ทีนี้เมนูตรงนี้เสร็จปุ๊บ ตรงนี้เป็นรูปดินสอก็คือการแก้ไขงาน เราสามารถที่จะเมื่อเราแชร์เสร็จแล้วเนี่ย หน้าเนี้ยไฟล์เนี้ยต้องการที่จะให้มีการแก้ไขงานเนี่ยได้ไหม หรือจะให้แสดงความคิดเห็นได้อย่างเดียว หรือให้ดูและอ่านได้อย่างเดียว ก็คือเมื่อเราแชร์ไปแล้ว เราก็มาเลือกสิทธิ์ต่างๆของการเข้าถึงไฟล์ด้วยตัวนี้ได้อีกนะคะ ตรงนี้ก็คือบันทึกการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด อันนี้เมนูแรกก็เรียบร้อยแล้ว เมนูซ้ายมือสุดเลยคือ งานดีไซน์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเทมเพลตต่างๆที่มีให้เราเลือก เราก็สามารถเลือกเทมเพลตได้ตามชอบใจเลย เราก็คลิกได้ ก็จะได้เทมเพลตมาแล้วนะคะ ตรงนี้ถ้ามีลูกศรเราก็กด back กลับไป ง่ายไหมคะ เราก็แค่มาเปลี่ยนข้อความ double click แค่นี้เองให้เป็นฉบับของเรา แบบนี้นะคะ เราปรับได้หมดเลย ตรงนี้เราก็อาจจะใส่เว็บไซต์ของเรา ตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยละถ้าข้อความเรามีแค่นี้ แต่ถ้าเราอยากจะใส่ element อื่นๆนะคะ ก็คือนอกจากเมนูดีไซน์เราก็มาที่องค์ประกอบ องค์ประกอบภาษาอังกฤษเขาจะเรียกเป็น element นะคะ เราก็ค้นหาได้ด้วย เราเอาเป็นธงดีกว่า อันนี้เราใช้เป็นภาษาอังกฤษ สมมุติถ้าเราลองพิมพ์เป็นภาษาไทย ธงชาติเกาหลี นะก็ได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็อาจจะลองดู เราสามารถคลิกเลือกดูทั้งหมดได้ แล้วก็สามารถเราก็ลองเลือกดูว่าเราจะเอารูปไหน สมมติต้องการรูปนี้นะคะ เราอยากจะโชว์ความเป็นเกาหลี เราก็เพิ่ม element แล้วเราก็ลองดูว่าเราอยากจะให้วางตรงไหนดีอะไรเงี้ยนะคะ อาหารเกาหลีนะคะวาง ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับไอเดียของแต่ละคนได้เลย ก็เกือบจะเสร็จแล้วนะคะตรงนี้คือองค์ประกอบแนะนำกันแบบง่ายๆก่อน ต่อมาคือข้อความ เราสามารถเพิ่มข้อความตรงนี้ได้เลย เราเสร็จแล้วเราก็คลิกตรงนี้แล้วก็ลากลงมา แล้วก็ย่อขยาย เปลี่ยนสีให้นิดนึง อาจจะเลือกสีที่เขามีมาให้ตรงนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวการปรับแต่งนอกจากเราเลือกตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ยังเลือกที่เอฟเฟกต์ตรงนี้ได้ด้วย เดี๋ยวตรงนี้จะอธิบายอีกทีหนึ่งในรายละเอียด ให้ดูคร่าวๆตัวนี้ก่อน นอกจากกล่องเมนูข้อความ การสร้างแบรนด์นะคะ คือมีใส่โลโก้ มีสีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การอัปโหลดคือเราสามารถอัปโหลดไฟล์ลงไปได้ ลองดูนะคะ อัปโหลดไฟล์ สมมุติเราต้องการเอาไฟล์นี้เข้าไป เนี่ยนะคะ คือไฟล์ที่เราจากเครื่องของเรา อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆเนาะ เนี่ยนะคะ ตัวต่อมานะคะ วาดรูปก็สามารถใช้เครื่องมือในการวาดได้ วาดเติมเข้าไป อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็โปรเจกต์ก็คือโปรเจกต์งานของเราเอง เราต้องการที่จะนำงานโปรเจกต์ของเราเนี่ยไปใส่เพิ่มเติมก็ได้เหมือนกัน ตรงนี้เขาบอกว่าเราต้องการจะเอาไปเพิ่มหน้าต่อไหม เนื่องจากตัวนี้มันเป็นงานที่มันไม่มี มันก็เลยไม่ขึ้นนะคะ ตัวต่อมาก็คือแอปเพิ่มเติม เราก็มาดูว่ามันมีแอปอะไรบ้าง แอปที่เกี่ยวกับมีชาร์ต มีภาพถ่าย มีเสียง มีวิดีโอ มี background เราสามารถเลือกตรงนี้ได้หมดเลย ตรงนี้ก็คือ background ที่เป็นรูป เป็นแนวนอน เป็นสีเขาก็จะแยกมาให้เราแบบเยอะมากเลย สมมติเราต้องการเป็นพื้นผิวธรรมดา เราก็คลิกได้เลย ก็จะกลายเป็น background แหละ ก็คือเครื่องมือจากตรงนี้ ทีนี้ตัวต่อมาเราจะมาเรียนรู้ว่าในแต่ละเครื่องมือเนี่ยมันมีเครื่องมือย่อยๆอะไรให้เราอีก ตัวแรกเลยก็คือ Element ตรงนี้เดี๋ยวขอไปสอนในคลิปต่อไปดีกว่า
ค่ะสำหรับการดาวน์โหลดไฟล์นะคะใน Canva เนี่ยนะคะ เราก็ไปที่ปุ่มแชร์ เสร็จแล้วเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างเลยค่ะ ไปที่ปุ่มดาวน์โหลด เสร็จแล้วเขาก็จะมีประเภทไฟล์มาให้เราเลือกนะคะ มีทั้ง JPG PNG PDF PDF ที่เป็นมาตรฐานแล้วก็ PDF ที่สำหรับพิมพ์ แล้วก็ SVG สำหรับเว็บกับภาพเคลื่อนไหว แล้วก็แบบวิดีโอ แบบไฟล์จุด GIF ที่ไม่มีเสียง แล้วก็แบบ Microsoft PowerPoint สามารถเลือกเป็นแบบขนาดปรับขนาดได้นะคะ อยากได้ขนาดที่ต้องการเท่าไหร่ คุณภาพ ต้องการคุณภาพเท่าไหร่ แล้วก็จำกัดจำนวนขนาดไฟล์ก็สามารถทำได้ แล้วก็มาทำการเลือกหน้านะคะ เราก็ดูว่าหน้าที่เราทำมีทั้งหมดกี่หน้า เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเลือกหน้าที่จะทำการดาวน์โหลดได้เลย หรือจะเลือกทุกหน้าก็ได้นะคะสมมติว่าเราเลือกดาวน์โหลดที่หน้าหนึ่งก็ติ๊กที่หน้าหนึ่งแล้วก็ทำการเลือกดาวน์โหลดได้เลย ก็รอสักครู่นะคะ เสร็จแล้วก็โปรแกรมก็จะทำการดาวน์โหลดไปยังที่เรากำหนดพื้นที่ให้ดาวน์โหลดลงมา เราก็ไปเปิดดูว่าเราได้ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วหรือยังนะคะ เมื่อเปิดได้เรียบร้อยเราก็สามารถนำไฟล์นี้ไปใช้งานต่อได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ